ผู้จัดการชุมนุม 19 กันยา ยืนยันจัดที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ตามเดิม ไม่สนผู้บริหารมหาวิทยาลัย ลั่นทำตามเจตนารมณ์ ธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว หลังจากที่ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ออกแถลงการณ์ไม่อนุญาตให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จัดการชุมนุมในวันที่ 19 นี้ เนื่องจากหนังสือที่ขออนุญาตไม่เข้าเงื่อนไขให้จัดการชุมนุมได้ ด้านผู้จัดได้ยืนยันได้ทำตามขั้นตอนของมหาวิทยาลัยแล้ว และยืนยันจะจัดงานที่เดิม หลังจากที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ประกาศนัดชุมนุมใหญ่วันที่ 19 กันยายน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ และได้ยื่นหนังสือถึงทางมหาวิทยาลัย ต่อมาทางผู้บริหาร ซึ่งแน่นอนได้รับแรงกดดันมหาศาลจากทางรัฐบาล ได้ออกแถลงการว่าการขออนุญาตของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมไม่เข้าเงื่อนไขให้สามารถจัดการชุมนุมได้ เรื่องราวดังกล่าวเป็นที่ฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ ชาวเน็ตและประชาชนทั่วไปนับหมื่นนับแสนที่ตั้งใจจะร่วมการชุมนุม พากันสงสัยว่าตกลงแล้วผู้จัดการชุมนุมจะเอาอย่างไร วันนี้ชัดเจนแล้วในเมื่อแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ออกแถลงการประกาศยืนยันเจตนารมณ์เดิม ยืนยันตัดการชุมนุมตามที่กำหนดไว้คือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ เรื่องราวดังกล่าว BBC ไทยได้นำเสนอข่าวโดยมีรายละเอียดใจความว่า ชุมนุม 19 กันยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ระบุการชุมนุมของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ไม่เข้าเงื่อนไขให้จัดได้ เมื่อ 9 ชั่วโมงที่แล้ว BBC ไทยได้รายงานข่าว โดยมีรายละเอียดใจความว่า ผู้บริหารมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไม่อนุญาตให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมใช้พื้นที่มท.ท่าพระจันทร์จัดการชุมนุมในวันที่ 19 กันยายนนี้ เนื่องจากหนังสือขออนุญาตไม่เข้าเงื่อนไขให้จัดชุมนุมได้ ส่วนผู้จัดโต้ทำตามขั้นตอนของมหาวิทยาลัยแล้วและยืนยันจะจัดงานที่เดิม เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาวันที่ 10 กันยายน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ระบุว่า ตามที่กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ขออนุญาตใช้พื้นที่มท.ท่าพระจันทร์จัดกิจกรรมชุมนุมทางการเมืองในวันที่ 19 กันยายน และได้มีการแถลงข่าวถึงรายละเอียดการชุมนุมไปแล้วเมื่อวานนี้ 9 กันยา เนื่องจากการขออนุญาตดังกล่าวยังไม่ดำเนินการให้เป็นไปตามประกาศเรื่องแนวทางการอนุญาตจัดการชุมนุมทางการเมืองของนักศึกษาในพื้นที่มหาวิทยาลัยฉบับลงวันที่ 3 กันยายน 2563 ซึ่งกำหนดแนวทางเพื่อใช้ในการจัดกิจกรรม ชุมนุมทางการเมืองของนักศึกษาทุกกลุ่มในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งกำหนดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้สิทธิเสรีภาพและความรับผิดชอบในขอบเขตของรัฐธรรมนูญและกฎหมาย และเคารพความคิดเห็นที่แตกต่างตามระบอบประชาธิปไตยโดยควบคู่กับการดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยของนักศึกษา เพื่อให้การใช้ประกาศนี้เป็นไปโดยเสมอภาคสำหรับนักศึกษาทุกคน มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จึงไม่อนุญาตให้กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จัดกิจกรรมได้จนกว่าจะได้มีการปฏิบัติตามประกาศโดยถูกต้อง การชุมนุมที่มท.ท่าพระจันทร์ในชื่อว่า 19 กันยาทวงคืนอำนาจคืนราษฎร จะเป็นการนัดชุมนุมใหญ่ครั้งที่2ของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ภายหลังที่กลุ่มจัดการชุมนุมที่ใช้ชื่อว่าธรรมศาสตร์จะไม่ทนที่มท.ศูนย์รังสิตเมื่อวันที่ 10 สิงหา ซึ่งได้มีประกาศข้อเรียกร้อง 10 ประการเกี่ยวกับการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ ในการแถลงข่าวรายละเอียดจัดกิจกรรมชุมนุมเมื่อวานนี้นายพริชชีวารักษ์แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมระบุว่าจะมีการค้างคืนที่มท.หากผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากก็อาจย้ายไปชุมนุมที่ท้องสนามหลวงและเคลื่อนขบวนไปยังทำเนียบรัฐบาลในวันรุ่งขึ้นคือวันที่ 20 กันยายน ส่วนการขออนุญาตใช้พื้นที่จากมท.นั้นนายพริชนักศึกษาคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์กล่าวว่า มีคณาจารย์ให้การรับรองการจัดการชุมนุมตามที่มหาลัยกำหนดเงื่อนไขไว้แล้ว ส่วนนางสาวปนัดยาสิทธิจิระวัฒนกุล แกนนำกลุ่มสหภาพนักเรียนนิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยในฐานะแกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม คาดว่าจะมีผู้มาร่วมชุมนุมไม่ต่ำกว่า 50,000 ถึง 100,000 คน หลักการ 3 ข้อของมหาลัยธรรมศาสตร์ประกอบด้วย 1. หลักการพื้นฐานมหาลัยเป็นพื้นที่สำหรับนักศึกษาในการแสดงออกรวมถึงการชุมนุมทางการเมืองทั้งนี้ในขอบเขตของกฎหมายและรัฐธรรมนูญ 2. การจัดการชุมนุมในพื้นที่มหาวิทยาลัยต้องจัดโดยกลุ่มกิจกรรมที่สังกัดมหาลัยหรือคณะหากเป็นกลุ่มอิสระหรือกลุ่มเฉพาะกิจต้องมีอาจารย์ที่ปรึกษาให้การรับรองทั้งนี้การใช้พื้นที่ต้องขออนุญาตมหาลัยและได้รับอนุญาตจากมหาวิทยาลัย 3. เพื่อเป็นแนวปฏิบัติในการชุมนุมทางการเมืองให้เป็นไปด้วยเรียบร้อยและปลอดภัยให้มีการตกลงกันระหว่างนักศึกษาผู้จัดการชุมนุมเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐที่รับผิดชอบและมหาวิทยาลัยทั้งนี้ควรทำเป็นลายลักษณ์อักษรโดยมีข้อตกลงเนื้อหาและวิธีการแสดงออกให้อยู่ในขอบเขตของกฎหมายและมีมาตรการที่เหมาะสมในการดำเนินการให้เป็นไปตามข้อตกลง อีกทั้งมีมาตรการในการดูแลสวัสดิภาพและความปลอดภัยของนักศึกษา ผู้จัดโต้ ขออนุญาตถูกต้องตามขั้นตอน ในเวลาต่อมาผู้จัดงานในนามแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมออกมาชี้แจงว่าทางแนวร่วมได้ดำเนินการขออนุญาตใช้สถานที่กับทางมหาลัยอย่างถูกต้องตามขั้นตอน โดยได้แจ้งรายละเอียดให้ทางมหาลัยได้ทราบมีอาจารย์ที่ปรึกษารับรองตามที่มหาลัยกำหนดและยืนยันว่าใช้มหาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์จัดการชุมนุมในวันที่ 19 ต่อไป การกระทำของมหาวิทยาลัยถือเป็นการใส่ร้ายและปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของนักศึกษาและประชาชน อันเป็นการทำลายจิตวิญญาณธรรมศาสตร์อย่างร้ายแรง แถลงการของกลุ่มระบุและเรียกร้องให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยได้พิจารณาตนเองว่าได้ปฏิบัติหน้าที่สมกับที่เป็นผู้บริหารมหาวิทยาลัยแห่งเสรีภาพแล้วหรือไม่ นั่นคือเนื้อหาโดยสรุปของ BBC ไทย เราจะไปดูรายละเอียดที่แถลงการของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมได้ออกมาแถลงที่ Facebook Fanpage ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ได้โพสต์เรื่องนี้2โพสต์ โพสต์แรกเมื่อ3ชั่วโมงที่แล้วระบุว่าเสรีภาพแค่ชื่อถนน ธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้วแต่เงื่อนไขเป็นไปตามที่มหาลัยกำหนดเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้วแต่ไม่ให้จัดชุมนุมสรุปแล้วเสรีภาพจะมีไหม อีกโพสต์หนึ่งเป็นประกาศแนวร่วม ธรรมศาสตร์และการชุมนุม หัวข้อแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมยืนยันเดินหน้าจัดการชุมนุมที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ไม่เปลี่ยนสถานที่อย่างแน่นอน ดังที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้เผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์ว่าทางมหาวิทยาลัยได้ตัดสินใจไม่อนุญาตให้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม ใช้สถานที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ในการจัดการชุมนุม 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎร โดยให้เหตุผลว่าทางแนวร่วมไม่ได้ปฏิบัติตามแนวทางที่มหาลัยได้ประกาศไว้ก่อนหน้านั้นแล้ว แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมยืนยันว่าก่อนหน้านี้ทางแนวร่วมได้ดำเนินการขออนุญาตใช้สถานที่กับทางมหาวิทยาลัยอย่างถูกต้องตามขั้นตอน โดยแจ้งรายละเอียดให้กับทางมหาลัยได้ทราบมีอาจารย์ที่ปรึกษารับรองตามที่มหาวิทยาลัยกำหนด ดังนั้นเหตุผลการไม่อนุญาตให้ใช้สถานที่จึงน่าจะเป็นเพราะผู้บริหารมหาวิทยาลัยรับใช้เผด็จการ มิใช่เพราะขอใช้สถานที่ไม่ถูกต้องตามที่มหาวิทยาลัยหลอกลวง การกระทำของมหาวิทยาลัยถือเป็นการใส่ร้ายและปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของนักศึกษาและประชาชน อันเป็นการทำลายจิตวิญญาณธรรมศาสตร์อย่างร้ายแรง เราจึงขอประณามการกระทำดังกล่าวของมหาวิทยาลัย และขอเรียกร้องให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งรองศาสตราจารย์ดร.เกษริวิทูลชาติ อธิการบดีและรองศาสตราจารย์ดร.สุภวัฒน์ชัชวาล รองอธิการบดีฝ่ายบริหารท่าพระจันทร์ ในฐานะผู้รับผิดชอบ ได้พิจารณาตนเองว่าได้ปฏิบัติหน้าที่สมกับที่เป็นผู้บริหาร มหาวิทยาลัยแห่งเสรีภาพแล้วหรือไม่ ทั้งนี้แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมขอยืนยันว่าจะใช้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เป็นสถานที่ชุมนุมในวันที่ 19 ต่อไป เพราะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ย่อมเป็นของนักศึกษาและประชาชน มิใช่ของผู้บริหารที่รับใช้เผด็จการเพียงไม่กี่คน จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มารวมตัวกันที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อยึดธรรมศาสตร์คืนเป็นของประชาชน ศักดินาจงพินาศ เผด็จการราชจงเจริญ 10 กันยาพุทธศักราช 2563 แฮชแท็กธรรมศาสตร์และการชุมนุม นั่นคือแถลงการประกาศฉบับเต็มของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม สรุปยืนยันแน่นอนว่า 19 กันยายนนี้เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป จัดการชุมนุมตามกำหนดการเดิมที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราว ผู้จัดชุมนุม 19 กันยายืนยันจัดที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ตามเดิม ไม่สนผู้บริหารมหาวิทยาลัย ผู้จัดการชุมนุมรั่นทำตามเจตนารมณ์ธรรมศาสตร์มีเสรีภาพทุกตารางนิ้ว ต่อเรื่องราวดังกล่าวเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร เชิญแสดงความคิดเห็นด้านล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง channel เรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์สะท้อนความคิดเห็นชาวเน็ตไทยสู่คนไทยทั่วโลก อันหนึ่ง ภารกิจในการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตย ในห้วงเวลาแห่งการสถาปนาประชาธิปไตยที่แท้จริงของประชาชนนี้ ถือเป็นภารกิจที่สำคัญยิ่งทางประวัติศาสตร์ของคนไทยที่รักประชาธิปไตยทุกคน และสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการสนับสนุนให้ช่องข่าวเล็กๆแห่งนี้ยังคงฮือฮาและเกรียวกราวในโลกออนไลน์ได้ต่อไปนานๆ สามารถสนับสนุนได้ด้วยการกดสมัครหรือกดจอย เริ่มต้นที่เดือนละ 35 บาท ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ก